สั้นๆนะครับเรื่องราวของการเกิดการมีชีวิตหลายคนเริ่มที่เข้าสู่ช่วงของการแต่งงานบางคนเริ่มมีครอบครัวแล้วแล้วก็กำลังจะมีลูกในอนาคตนะครับผมก็เอาสิ่งนี้เอามาใส่ไว้ด้วยเพื่อเป็นสิ่งที่เราพึงจะรู้นะถึงแม้ว่าจะยังไม่แต่งงานหรือหลังจากที่เราแต่งงานไปแล้วขั้นตอนที่ปฏิบัติต่อทารกแรกเกิด สิ่งแรกที่คู่ชีวิตสามีภรรยาควรจะแสดงออกก็คือแสดงความปิติยินดีและก็ขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ให้ชีวิตน้อยๆกับเรา สิ่งสะท้อนบางอย่างชี้ให้เห็นถึงชะตาชีวิตของเด็กเล็กๆเนี่ยก็ดูได้ตั้งแต่ตอนเขาเกิดเนี่ย ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่แสดงความรังเกียจแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นมารหัวขนเนี่ยเด็กคนนี้เกิดมาเนี่ย ก็จะอยู่กับสภาพที่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ยินดีนะครับแต่ว่าถ้าใช้ชีวิตตามรูปแบบของอิสลามนะครับเมื่อได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาก็แสดงความยินดีกับเด็กที่เกิดมาแล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ที่พระองค์ให้ แล้วก็ให้ทำการอาซาน รู้จักอาซานไหมครับอาซานก็คือสิ่งที่เราได้ยินตอนก่อนละหมาดอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรแบบเนี้ยนะแต่ไม่ต้องเอาดังไม่ต้องเอายาวนะเดี๋ยวลูกท่านอาจจะหูหนวกได้ คนเป็นพ่อทำไปกระซิบข้างหูอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอย่างเงี้ยเบาๆสั้นๆทำเองก็ได้ไม่ต้องไปให้ใครก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็ไปให้คนอื่นที่พอที่จะนะเป็นเรื่องง่ายๆที่ทำได้การเปิดโสตประสาทสิ่งที่ได้ยินเด็กเนี่ยสิ่งแรกที่จะเริ่มรับรู้คือหู ก่อนที่ตาจะมองเห็นได้ชัดเจนในหูรับรู้แล้วเพราะฉะนั้นให้เขาได้ยินในสิ่งที่ดีๆการอิกอมะห์ก็คือคำที่คล้ายๆกันกับการอาซานแต่ เขากล่าวตอนก่อนยืนละหมาดนะอาจารย์ที่นี่จะสอนทุกคนอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลอาซานหูขวาอิกอมะห์หูซ้ายนะครับให้กับทารกแรกเกิดนะก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงอะไรต่างๆเพิ่มมาเป็นการยืนยัน บางคนเนี่ยลูกเกิดมาเนี่ยนะครับ เปิดแต่เพลงก่อหูทุกวันแม้กระทั่งตอนนอนก็กล่อมด้วยเพลงนะพอเริ่มยืนได้ทำไงลูกเต้นเลยนะเปิดเพลงแล้วก็เต้นกระดึกกระดึกกระดึกมันเด็กมันคุ้นเคยมาตั้งแต่เล็กๆพอตอนโตหน่อยมันไปเต้นเองเนี่ยไปดุไปว่านะครับออกไปเที่ยวตามเธคตามอะไรต่างๆนี่คือส่วนหนึ่งข้อต่อมาทำอากีกอฮ์เมื่อทารกอายุครบ7วัน อากีกอฮ์คือการเชือดสัตว์เพื่อทำอาหารเลี้ยงหรือแจกจ่ายเนื้อสัตว์อะไรต่างๆให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือคนในเครือญาติหรือคนยากคนจนนะครับเป็นสิ่งที่ ท่านศาสดาทำเอาไว้นะครับเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่มีความสามารถที่จะทำได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่พร้อมเราไม่มีความสามารถที่จะทำก็ไม่ถือว่าเป็นความบกพร่องของเด็กแต่ประการใดนะครับและเด็กที่เกิดมาเป็นผู้ชายก็ให้ทำอากิกอหรือเชือดสัตว์เป็นทานต่างๆเนี่ยโดยใช้แพะ2ตัวหรือแกะ2ตัวและถ้าหากว่าเป็นเด็กผู้หญิงก็ทำอากิกอโดยการเชือดแพะ1ตัวนะครับจะมาทำอาหารเลี้ยงคนยากคนจนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะเอาไปนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ท่านศาสดาทำแต่ถ้าหากว่าเราไม่พร้อม หรือไม่ได้ทำไม่ได้ถือว่าเป็นความบกพร่องบางคนบอกโตป่านนี้แล้วทำได้ไหมไม่ต้องทำแล้วนะครับก็ให้ทำตอน7วันหรือถ้า7วันไม่ได้ก็14วันหรือ21วันโดยประมาณขนาดแต่เกินมาเป็น10ปีบางคนอายุจะ40แล้วบอกโอ้นึกขึ้นได้ไปถามมะบอกไม่ทำให้จะทำตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ข้อต่อมาพิธีการตะฮนีกหรือเปิดปากอธิบายนิดนึงนะครับขอเวลาอีกสัก 3-4 นาทีการเปิดปากคือการ ใช้อินทผลัมนุ่มๆนะครับผสมกับ น้ำผึ้ง แล้วก็บี้ให้มันละเอียด นะครับแล้วก็ใช้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะเวลาทำอ่ะอย่าเอามือสกปรกเดี๋ยวไปติดเชื้อนะครับแล้วก็บี้ให้ละเอียดละเอียดเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปป้อนเข้าไปในปากของเด็กนะครับบริเวณเหงือกแล้วก็ บริเวณเพดาน สิ่งเหล่านี้ท่านศาสดาธรรมเรียกว่าการตะฮนีกเนี่ยทำมาพันกว่าปี โดยที่ กุมารเวชก็ยังไม่รู้เลยว่าการกระตุ้นเซลล์ต่างๆโดยใช้อินทผลัมหวานๆเนี่ยเข้าไปในช่องปากเนี่ยมันทำให้พัฒนาการในช่องปากของเด็กเนี่ยดีขึ้นแล้วก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่แรกเกิดเพราะนั้นผู้ใหญ่เขาก็จะทำการตะฮนีกนี่แหละเปิดปากไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากนะครับก็คือทำแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้กับเด็กทุกคนที่เขาเกิดมาได้ครบ7วันส่วนใหญ่ก็จะทำวันเดียวกับที่เขาทำอากิกอนั่นแหละนะครับแล้วก็วิธีการโกนผมไฟ ผมไฟคือผมที่ติดมากับตัวเด็กตอนที่เขาคลอดออกมาบางคนก็มีน้อยบ้างเยอะมากบะหลอมบะแหลมบ้างบางทีก็ผมดกดำก็แล้วแต่ติดมากับเด็กตั้งแต่แรกเกิดเมื่ออายุครบ7วันแล้วเนี่ยให้โกน นะครับโกนผมเหล่านั้นเนี่ยออกการโกนผมก็จะเป็นการกระตุ้นเซลล์รากผมของเด็กนะครับให้ทำครั้งแรกที่อายุ7ขวบโดยวิธีการเนี่ยก็คือตัดผมออกหรือโกนออกทีนี้ในบ้านเราเนี่ยก็มีวิธีเพื่อที่จะให้ ญาติพี่น้องได้มีส่วนมาแชร์ มีส่วนร่วมในการโกนผมไฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอากับหลานที่เกิดมาใหม่ เขาก็จะใช้วิธีการนำเด็กมาแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันขลิบคนละปอยสองปอยเอาให้ทั่วๆแหว่งแหว่งเบาๆนะช่วยกันแล้วเวลามีข้อแนะนำเพิ่มเติมคือ เราก็เตรียมโถเล็กๆใส่น้ำเอาไว้ เสร็จแล้วเวลาเขาตัดแล้วเนี่ยเอาผมไป จุ่มไว้ในน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่ปลิวฟุ้งไปไหนนะครับเสร็จแล้วเมื่อทุกคนร่วมกัน ตัดผมไฟหลานเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็หาคนชำนาญการสักคนหนึ่งที่เขาใช้ ใบมีดโกนโกนหนวดอะไรที่เก่งๆเนี่ยก็ค่อยๆโกนผมตรงนี้ออกจากศีรษะของเด็กทั้งหมดนะครับก็มี แนวปฏิบัติเพิ่มเติมคือการโกนออกนี่ก็ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับแต่ใครที่อยากจะทำซอดาเกาะห์ เขาให้เอาผมที่มันติดมากับศีรษะเด็กที่เราโกนเนี่ยนะครับเอาให้มันตากให้มันแห้งๆไม่ต้องมีน้ำเนี่ยแล้วลองเอาไปที่ร้านที่เขาขายทอง หรือขายไอ้เครื่องประดับต่างๆเนี่ยลองไปชั่งดู ว่าไอ้ผมเนี่ยมันมีน้ำหนักสักกี่ออนมันไม่หนักมากหรอกนะครับแล้วถ้าเรามีสตังค์พอที่จะเทียบนะครับว่าน้ำหนักผมกับราคาเงินบริสุทธิ์หรือน้ำหนักผมกับราคาทองคำ ว่ามันเต็มมูลค่าสักเท่าไหร่แล้วเอาเงินจำนวนนั้นเนี่ย มาทำซอดาเกาะห์แจกจ่ายให้กับเด็กๆยากจนที่เขา มีความเดือดร้อนก็ช่วยกันถ้าทำได้นะครับแต่ถ้าไม่ทำก็ถือว่าการโกนผมออกจากศีรษะนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรื่องของการโกนผมไฟแล้วนะครับก็เป็น 3-4 ประการนะครับแล้วก็สุดท้าย ตั้งชื่อที่ดีๆให้กับเด็ก ชื่อที่มีความหมายดีๆท่านศาสดาเคยเปลี่ยนชื่อซอฮาบะห์บางคนที่เขาถูกตั้งชื่อมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วชื่อมันไม่มีความหมายไม่เหมาะสม นะครับชื่อกัสลานดูดีนะ ใครมีลูกอย่าไปตั้งชื่อนี้นะ กัสลานแปลว่าจอมขี้เกียจ <laughs> แล้วเขาก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับบางคนตั้งชื่ออิบลิสโอ้โหดูท่าทาง ออกเสียงคล้ายๆฝรั่งอิบลิสนี่หัวหน้าชัยฏอนอย่าเอาตั้งชื่อลูกเด็ดขาดใครที่ตั้งมันก็เอาออกนะครับก็ให้ตั้งชื่อที่ดีนะครับแล้วก็เรียกชื่อนั้นนะถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่เป็นภารกิจถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำเองได้ไหม ทำเองได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจจะไปหาใครมาช่วยก็ ถือว่าเป็นความพร้อมของเราแต่ในบางพื้นที่เนี่ยเขาทำบุญกันเลยนะเขาเชิญกันมาอ่านดูอาอะไรก็อันนั้นก็เป็นแล้วแต่ ประเพณีของแต่ละพื้นที่แต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยมีอยู่แค่นี้ซึ่งเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องที่เราทำได้อยู่แล้วก็ฝากกับคุณพ่อทุกคนไว้นะครับพอไปถึงเวลานี้บางคนทำไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มต้นทำยังไงก็ตามหัวข้อทั้งหมดก็คงจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็เวลาก็หมดแล้วด้วยก็คงจะถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับจรรยามารยาทหรือวิถีของการปฏิบัติมี หนังสือเรื่องของจริยธรรมเล่มหนึ่งเลยนะครับเรื่องอื่นๆก็เพิ่มเติมไปที่คัดออกมาเนี่ยคือเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณครับ